แพงขวัญก็จะพาทุกคนมาที่ชุมชนตลาดน้อยนั่นเองค่ะถ้าขอพรห้ามบอกเพราะเดี๋ยวไม่เป็นจริงจึ๊งกราฟฟิตี้ที่แพงขวัญพูดถึงนะคะกล้วยปิ้งสายสุวรรณค่ะ แล้วเราก็มาสายเกินไปก็เลยอดกินไปเลยค่ะเตียว สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับแพงขวัญอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะ แพงขวัญก็จะพาทุกคนมาที่ย่านเก่าแก่นะคะ นั่นก็คือชุมชนตลาดน้อยนั่นเองค่ะ ติ๊ง ตลาดน้อยนะคะ ก็จะเป็นย่านการค้าเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นรัตนโกสินทร์นะคะ เพราะว่ามีที่ตั้งติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนคร มีท่าเรือสำหรับให้เทียบ ดังนั้นการสัญจรเดินทางเลยสะดวก ดังนั้นจึงมีคนจีนมาอยู่กันเยอะ เพื่อที่จะทำการค้าและอยู่อาศัย ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเราก็จะเห็นมีคนจีนแบบ original กันเยอะมากๆ และก็จะมีศาลเจ้าจีนทั้งเล็กและใหญ่ ปัจจุบันย่านตลาดน้อยนี้ยังเป็นแหล่งซื้อขายอะไหล่เครื่องยนต์เก่าที่มีให้เห็นตั้งเกลื่อนหน้าร้าน ในย่านนี้ที่เขาเรียกกันว่าเชียงกง และที่สำคัญของกินอร่อยเยอะมาก นั้นเดี๋ยวตอนนี้แพงขวัญจะพาทุกๆคนเข้าไปข้างในนะคะ แล้วเขาก็ยังบอกกันอีกด้วยว่าที่เนี่ยมีกราฟฟิตี้สวยๆเยอะมาก เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินของอร่อยๆกันนะคะ ไปกันเลย นี่ค่ะย่านเชียงกงที่แพงขวัญพูดถึง เดินไปเนี่ยแถวนี้ก็จะมีอะไหล่เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้อะไหล่อย่างเงี้ยมาเป็น background ถ่ายรูปสวยๆแบบข้างหลังค่ะ นั่นเดี๋ยวแพงขวัญขอไปถ่ายรูปก่อนนะคะ นี่จึ๊งกราฟฟิตี้ที่แพงขวัญพูดถึงนะคะ สวยไหมคะ ใหญ่มากเลย นั่นเดี๋ยวแพงขวัญขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ แถวนี้นะคะก็จะมีเป็นย่านที่มีคนจีนเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เลยต้องพาทุกๆคนมาที่ศาลเจ้าลงเกือกนี่นะคะ คนแถวนี้นะคะก็จะเข้ามาแล้วก็มาไหว้มาขอพรกันเยอะมากเลยนะคะ นั้นเดี๋ยวไหนๆแพงขวัญก็มาแล้วแพงขวัญขอเข้าไปกราบไปไหว้หน่อยนะคะ
เมื่อกี้ขอพรว่าอะไร
ขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็ขอให้รวยๆมีเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆค่ะ แต่ว่าจริงๆเขาห้ามบอกนะ <laughs> ไม่ทันแล้วใช่ไหม จริงๆเขาบอกว่าถ้าขอพรห้ามบอกเพราะเดี๋ยวไม่เป็นจริง แต่ว่าถ้าหนูพยายามยังไงก็เป็นจริงค่ะ ตอนนี้หนูก็หิวมากๆแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วค่ะ ที่ร้าน Mother Roaster ค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ก็จะเป็นแบบคาเฟ่อะไรอย่างนี้ แล้วเราต้องลองไปดูกันนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหน ตามมาเลยค่ะ ข้างในนี้นะคะ ทางเข้าก็จะมืดๆลับๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังมีไฟให้เราเห็นทางเดิน แล้วก็ยังเห็นแบบ feel ความเป็นย่านชุมชนจีนนะคะ ยังเห็นอะไรอยู่แพงขวัญก็รู้สึกว่ามันเหมือนแบบคาเฟ่ลับอะไรประมาณนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มีแมวด้วย อากาศมันร้อนไงก็ต้องกินไอติมบ้างเรียกว่าไงร่างกายโตๆเพื่อเด็กค่ะ คนโตก็กินไอติมได้ มันต้องมีความเท่าเทียมค่ะ หนูว่าใครที่แบบชอบความแบบวินเทจหรือแบบชิลอะไรอย่างเงี้ย คือร้านนี้เหมาะมาก ก็มีความเก่าเป็นแบบวินเทจใช่ไหมคะ เราก็สามารถแบบถ่ายรูปได้ แล้วก็มีแคปชั่นเด็ดๆ อย่างเช่น ไม้ คือเธอ ส่วนเราชื่อใจ ถ้ารวมกันแล้วก็กลายเป็น I love you ไม่เข้ากันเลยใช่ไหม ขอโทษค่ะเมื่อกี้มันสดจริงๆ มันดีจริงๆนะคะ ดีเท่าหน้าตาเราไหมอ่ะอี เล่นอะไรไม่รู้เนาะ ตรงนี้เป็นแกลเลอรี่ภาพส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบรูปแถวๆนี้ค่ะ อย่างเมื่อกี้ก็เป็นแมว ตรงนี้ก็จะเป็นแบบภาพบรรยากาศแถวๆนี้นะคะ ก็จะแบบดู street ใช่ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วค่ะ ร้านกล้วยปิ้งที่ดังมากๆในย่านนี้นะคะ แต่ว่ามันมันหมดไปแล้วค่ะ เพราะว่ามันชื่อว่ากล้วยปิ้งสายสุวรรณค่ะ แล้วเราก็มาสายเกินไปก็เลยอดกินไปเลยค่ะเตียว <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ ร้านกะหรี่ปั๊บชื่อดังในย่านนี้เหมือนกันค่ะ จากที่ดูจากรูปเนี่ยนะคะ ก็รู้เลยว่าดังมาก แต่ว่าเราจะสายหรือไม่สายรอบนี้ก็ต้องมาลุ้นดูนะคะ พี่คะของหมดยังอะคะ
ยังมีอยู่ค่ะ
ยังมีอยู่นะคะทุกคน นั้นหนูเอาแบบรวมมิตรสามกล่องค่ะ สั่งไปสามกล่องนะคะ แบบรวมมิตรนะคะ รอบนี้เราก็จะเอาไป ฝากน้องๆแก๊งชา ในแก๊งสามชา มีชาไข่มุก มีชาดำ แล้วก็มีชามะนาว ส่วนฉันก็คือชาไข่มุก เพราะว่ามันสวยและอร่อยและ trendy มาก ย่า ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันแล้วนะคะ ร้านที่เด็ดของเราและเป็นร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวรูนั่นเองนะคะ ร้านนี้แพงขวัญได้ยินมาว่ามันเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวรูเพราะว่าทางเข้าเนี่ยมันเป็นรูเล็กๆค่ะ แล้วร้านนี้นะคะก็จะเป็นร้านที่เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะคะเขาบอกกันว่าทีเด็ดของร้านนี้นะคะ นั่นก็คือเส้นบะหมี่นั่นเองค่ะงั้นเดี๋ยวไปดูหน้าตากันเลยดีกว่าว่าเส้นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวชามนี้จะหน้าตายังไงค่ะ ดูกันเลย ตอนนี้นะคะมันก็จะมีแบบแห้งนะคะ แล้วก็แบบน้ำนะคะ โต๊ะนี้คนสั่งแบบแห้งมาสามอันนะคะ ส่วนแบบน้ำหนูสั่งแค่คนเดียวนะคะ ตอนนี้หนูก็เริ่มคิดแล้วว่าหนูสั่งมาผิดหรือถูกแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อคนดูจะได้เห็นความแตกต่างนะคะว่าน้ำเนี่ยมันหน้าตายังไง ว้าว โอเคค่ะ อันนี้นะคะจริงๆไม่ใช่ของหนูหรอกค่ะ หนูก็จะไม่ได้กินอันนี้นะคะ หนูจะกินอันนี้นะคะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้มันไม่มีผักเลยสักเม็ดเดียวนะคะ อันนี้ของพี่ตากล้องค่ะ ก็จะขอคืนนะคะ <laughs> ว้าว กลิ่นแปลกมากเลยค่ะ ไม่เคยได้กลิ่นปลามาก่อนเลย <laughs> ลูกชิ้นปลาที่นิ่มมาก เป็นเพราะว่ามันยังร้อนอยู่ค่ะ ลูกชิ้นกุ้ง ร้อน ไม่คาวเลย ลูกชิ้นคือแบบไม่คาวเลยแต่ร้อนมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ อันต่อไปคือสุกล้วยนะคะ หนูไม่ชอบ texture ตรงนี้หนูเป็นอะไรไม่รู้อะแบบ อันนั้นคือทำไมหนูถึงกินแต่ลูกชิ้นที่แบบเป็นอันนี้ เพราะว่าหนูไม่ชอบอันแบบกรอบๆข้างนอกมัน หนูว่ามันกระยิบกระหยุยเคยอันต่อไปนะคะ เราจะมากินหมูบะเต็งกันต่อนะคะ ถ้าอันนี้หนูว่าถ้าเป็นแบบแห้งถ้าหนูไม่เอาแบบน้ำนะคะ มันน่าจะได้รสชาติที่เค็มและหวานกว่านี้ แต่อันนี้เราใส่น้ำไปแล้ว มันก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะมันก็จะอร่อยอยู่ดี เพราะว่าเขาตั้งใจทำมาแล้วนะคะ โม้เก่งไหม <laughs> โม้เก่งมาก อืม มันหวานหวานเค็มๆ เหมือนเหมือนแบบที่บอกไป โดยรวมทุกอย่างหนูให้ แปดจุดแปดเก้า คะแนน โอ้โห อันนี้ก็คือแบบสนุกมากเลยนะคะ มันเดินเล่นได้ของติดไม้ติดมือมันเต็มเลย ได้กินของอร่อยๆ แล้วก็อิ่มมากๆเลยค่ะ แต่ว่าอากาศร้อนอย่างนี้แล้วมาอยู่ outdoor เนี่ย ก็อย่าลืมกันนะคะ Facial ยู วี Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกบวกบวกค่ะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อดูคลิปต่อไปของแพงขวัญเป็นคนแรกๆนะคะ แล้วทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมีร้านเด็ดที่อยากให้แพงขวัญลองไปชิมอีกไหม แล้วคลิปหน้าอยากให้แพงขวัญไปที่ไหนมาทำ challenge อะไรอีก ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะนั้นวันนี้แพงขวัญขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ